ปัญหาความเครียดของคนวัยทำงานนะครับ ในฐานะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจะอาชีพไหนก็คงหนีไม่พ้นความเครียดใช่ไหมครับ เนื่องจากการทำงานของเราเนี่ยมีการแข่งขันที่สูง แรงกดดันก็เยอะ การใช้ความคิดอย่างหนักเพื่อวางแผนเนี่ยนะครับ รวมไปถึงการทำงานกับเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานครับ หรือแม้กระทั่งการทำงานกับลูกค้าในทุกๆวันครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวล ความไม่สบายใจต่างๆ จนสะสมเกิดเป็นความเครียดได้ในที่สุด ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือ การป้องกันหรือลดไม่ให้เกิดความเครียดที่เรากำลังเผชิญอย่างถูกต้องนะครับ เช่นการออกกำลังกาย พักผ่อนนอกสถานที่ การฟังเพลงหรือระบายความทุกข์ใจให้กับคนสนิทของเราฟังนะครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่สะดวกและง่ายตอบโจทย์กับคนยุคนี้มากๆเลยครับนั่นก็คือการดูแลด้วยการทานวิตามิน บี รวมครับผมเพื่อปรับสมดุลให้กับสมองและประสาทนะครับซึ่งวิตามิน บี นะครับมีส่วนช่วยในการบรรเทาความเครียดและบรรเทาความกังวลได้อย่างดีเลยนะครับและวันนี้นะครับผมอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโคลีนไบตาเทตผสมวิตามิน บี คอมแพคครับผม จากกิฟฟารีนกล่องนี้เลยครับที่จะมีส่วนช่วยในการบำรุงระบบประสาทบำรุงสมอง เสริมสร้างความจำลดอาการขี้หลงขี้ลืมครับผมและยังทำให้ระบบประสาทเราแข็งแรงครับและเสริมสร้างสมาธิเขาได้ดีเลยครับผมไม่ว่าจะวัยทำงานหรือวัยไหนก็เหมาะมากๆเลยครับถ้าเพื่อนสนใจนะครับก็อย่าลืมจิ้มตะกร้าด้านล่างไปเลยนะ